มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา เลขเพิ่นหลุดหลายงวดแน่ก็มาหลาแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สิบสี่ กรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง เลขมีที่มาหลุด หลุดอีกแล้วพี่น้อง เลขเป่าเลขเบิ้ลเลขมันออกบนนี่คือแปดแปด ล่างนี่ก็คือหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขมีที่มาบ่เข้าบ่มีจักตัวพี่น้อง ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ บ่มีจักตัวบ่มีให้ลุ้นเลย ไก่เพราะปานจรวด บ่เข้าเนาะพี่น้องหลุดเด้อ มีของเก่าให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องหลุดก็คือหลุด เลขบ่เข้าวัดมาซ่าแน่ สี่ วิ่งบนล่าง สอง สองกับสาม เน้นสองอีกพี่น้องงวดที่แล้วก็เน้นสอง กับว่าเขาว่ามีมาก สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ สอง เจ็ด สอง สาม หก สามตัว ส่วนตัวเน้นนี่เพิ่นเน้น สองเจ็ดแล้วก็สามหก เพิ่นมักทั้งสองทั้งสามงวดนี่ แต่ว่าตัวมักคักๆนี่ก็แม่น สองอะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นที่สอง พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันจันทร์ที่สิบสี่นี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่ง สองกับสามเพิ่นเน้นสองร่องสาม ส่วนจับคู่เนี่ยค่ะ สองศูนย์สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด หลักสามเนี่ยก็แม่นสามศูนย์สามห้าสามหกสามเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่สี่สองเจ็ดสองสามหก เพิ่นเน้น สองเจ็ด สามหกเพิ่นมักทั้งสองทั้งสามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักจัดจะขัดกระพาน เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ในหลายครับผมโชคหมานกันมาแรงสองทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม